อุปกรณ์ประกอบวงจรสัญญาณเตือนไฟไหม้ ประกอบไปด้วย ไอ ซี ห้าห้าห้า ทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น และชนิด พี เอ็น พี ค่ะ บางสถานที่หรือบางกรณีนะคะ จะใช้ Alarm Bell กระดิ่ง หรือ speaker ลำโพงคอนค่ะ resistor ตัวต้านทาน และ capacitor ตัวเก็บประจุ ที่มีทั้งแบบชนิดมีขั้วและไม่มีขั้วค่ะ ไดโอด แอล อี ดี เปล่งแสง และเทอร์มิสเตอร์อุณหภูมิ เรามาดูการทำงานของวงจรสัญญาณเตือนไฟไหม้ที่ทำงานพร้อมกับวงจรไฟกระพริบกันเลยค่ะ อ่า เราจะมา run กันเลยนะคะ อ่า จะเห็นว่าไฟเนี่ยเดินไหลไหลทุกสายแล้วนะคะ แต่ไม่มีแรงดันมาขับเอ่อลำโพงตัวนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีแรงดันมาขับ ไอ ซี ตัวนี้เพื่อที่จะส่งกระแสไปยังไฟกระพริบนั่นเองค่ะ เนื่องจากอุณหเอ่อเซ็นเซอร์อุณหภูมิตรงนี้นะคะ ก็คืออุณหภูมิเนี่ยจะลดต่ำลง อ่า จึงไม่มีแรงดันผ่านไปยังไดโอดแล้วก็ทรานซิสเตอร์ค่ะ อ่า เมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิให้สูงขึ้น อาจจะเห็นได้ว่า อ่าลำมันจะมีแรงดันที่ผ่านไปยังลำโพงแล้วก็ผ่านไปยังไฟกระพริบนั่นเองค่ะ เกิดจากเมื่ออุณหภูมิเนี่ยสูงขึ้นนะคะ ตัวต้านทานก็จะความต้านทานก็จะลดลง มันก็จะมีแรงดันบวกเนี่ยผ่านไหลผ่านไดโอดตัวนี้แล้วก็ผ่านส่งไปยังขา base ของทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น นั่นเองค่ะ ซึ่งอพอส่งไปยังขา base ของชนิดทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น ปุ๊บ กระแสก็จะถูกส่งไปยังเอ่อก็จะขับไปยังขาก็จะขับเข้าทางขา base ของทรานซิสเตอร์ชนิด พี เอ็น พี อ่าแล้วทีนี้กระแสก็จะไหลไปยังขาคอมขา common ซึ่งขา common เนี่ยก็จะเชื่อมต่ออยู่กับขา C ของ ไอ ซี ห้าห้าห้า ซึ่งมันก็จะขับ ไอ ซี ห้าห้า เนี่ยให้ทำงานและส่ง output ไปยังขา สาม ที่เชื่อมอยู่กับตัวต้านทานแล้วก็เชื่อมอยู่กับขา base ของทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น ซึ่งทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น เนี่ยก็จะส่งกระแสไปยังขา common ก็คือจะเชื่อมต่ออยู่กับลำโพง และเชื่อมต่ออยู่กับขา ห้า ของ ไอ ซี ห้าห้าห้า ค่ะ ซึ่งเป็นวงจรไฟกระพริบอพอมันเข้าขา ห้า ของ ไอ ซี ห้าห้าห้า เนี่ย มันก็จะขับ ไอ ซี ให้ทำงานและส่ง output ออก ไปยังขา สาม ที่เชื่อมต่ออยู่กับวงจรไฟกระพริบที่เชื่อมต่ออยู่กับ แอล อี ดี เปล่งแสงนั่นเองค่ะทำให้เกิดไฟกระพริบขึ้นมาขณะที่มีสัญญาณเตือนไฟไหม้ค่ะ นี่คือการจำลองการต่ออุปกรณ์และการทำงานของวงจรสัญญาณเตือนไฟไหม้และวงจรไฟกระพริบค่ะ บน พี ซี บี Layout นั่นเองค่ะ จะเห็นว่าเรามีด้วยกันสองบอร์ดนะคะ บอร์ดทางขวามือจะเป็นวงจรไฟกระพริบค่ะ ส่วนบอร์ดทางด้านซ้ายมือจะเป็นวงจรสัญญาณเตือนไฟไหม้ค่ะ เราจะประยุกต์โดยการนำวงจรทั้งสองวงจรนี้มาใช้งานด้วยกันค่ะ จะได้แบบนี้เลยค่ะ จะได้วงจรเตือนสัญญาณไฟไหม้ที่มีทั้งเสียงและไฟกระพริบในเวลาเดียวกันค่ะ นี่คือการจำลองการต่อวงจรและการทำงานของวงจรสัญญาณเตือนไฟไหม้บน พี ซี บี Layout นะคะ ซึ่งการทำหลักการทำงานและก็การต่อวงจรเนี่ยจะเหมือนกับ Circuit Diagram ก่อนหน้านี้เลยค่ะ แต่มันพิเศษตรงที่ว่าใน พี ซี บี Layout นี้จะมีการแสดง Output ที่สมจริง เอ่อ ก็คือเหมือนกับว่าวงจรสัญญาณเตือนไฟไหม้นี้จะแสดง Output ด้วยการโดยการเปล่งเสียงออกมาทำให้เรารับทำให้คนรอบข้างหรือว่าผู้คนเนี่ยสามารถรับรู้ได้ว่ามีสัญญาณเตือนไฟไหม้ค่ะ เรามาดูการทำงานของมันกันเลยค่ะ อ่า ก็คือว่ามีสัญญาณส่งไปยัง output ก็คือเซ็นเซอร์อุณหภูมิเนี่ยทำงานเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ก็คือเราต้องปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้นค่ะ ก็จะส่งสัญญาณไปยังปลายทางก็คือ output output ก็จะทำงานโดยการเปล่งเสียงออกมา ซึ่งเป็นสัญญาณไฟไหม้นั่นเองค่ะ นี่คือการจำลองการต่อวงจรและการทำงานของวงจรไฟกระพริบด้วย ไอ ซี ห้าห้าห้า ค่ะ ซึ่งวงจรไฟกระพริบเนี่ยจะเชื่อมอยู่กับวงจรสัญญาณเตือนไฟไหม้ค่ะ ด้วยขาที่ ห้า ของ ไอ ซี ห้าห้าห้า จะเชื่อมอยู่กับขา common ของทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น ที่ส่งกระแสไปยังเอ่อ speaker นะคะ ซึ่งเมื่อ speaker เมื่อกระแสที่ไหลผ่านไปยัง speaker ทำงานทำให้กระแสเนี่ยไหลเข้าขาที่ ห้า ของ ไอ ซี ห้าห้าห้า หลังจากนั้น ไอ ซี ก็จะขับ output ออกทางขาที่ สาม ที่เชื่อมต่ออยู่กับตัวต้านทานและ แอล อี ดี เปล่งแสงนั่นเองค่ะ ทำให้เกิดวงจรไฟกระพริบแบบนี้ค่ะ